ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ตลอดจนกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงสุโขทัยตลอดจนกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ได้ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการคมนาคม ในเวลานั้น ประชาชนยังนิยมใช้สัตว์เป็นพาหนะเพื่อประโยชน์ในการเดินทางและในการลำเลียงสินค้าต่างๆ จนกระทั่งการขนส่งทางรถไฟได้เริ่มขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีพระบรมราชโองการสร้างทางรถไฟสยามตั้งแต่กรุงเทพถึงเมืองนครราชสีมา พระราชทานพระบรมราชานุมัติให้กระทรวงโยธาธิการว่าจ้าง มิสเตอร์จีมูแลแคมเบล สร้างทางรถไฟหลวงจากกรุงเทพถึงเมืองนครราชสีมาเป็นสายแรก ในระหว่างการก่อสร้างได้มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายเข้ามาทำลายเจ้าหน้าที่และทำลายทรัพย์สินของการรถไฟแห่งประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริ ก่อตั้งกรมตำรวจพิเศษขึ้นในปีพ.ศ. 2437 โดยเรียกชื่อว่า กองตระเวนรักษาทางรถไฟสายนครราชสีมา เป็นการก่อตั้งกองตำรวจรถไฟขึ้นเป็นครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2442 ถึงพ.ศ. 2443 กิจการของการรถไฟได้ขยายเส้นทางไปทั้งสายเหนือและสายใต้ ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งกองตระเวนรักษาทางรถไฟสายเหนือและสายเพชรบุรี เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2495 กรมตำรวจได้รวมกองตระเวนรักษาทางรถไฟ และจัดตั้งขึ้นในฐานะกองบังคับการ เรียกว่า กองตำรวจรถไฟ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น กองบังคับการตำรวจรถไฟ จวบจนถึงทุกวันนี้